พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไป ขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำ ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซ ข้างปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญ ยืนคืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืนพอรุ่งเช้านอนตื่น จะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้ แม่คนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตาต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน เจ้าเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่คนตางอน อย่าลืมชาวเรือ เป็นบุญตาที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผู้โพใส่เสื้อสีไพล น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้ แม่ขนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตาต้องคอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่ขนตางอน อย่าลืมชาวเรือ สวัสดีครับแนะนำการเล่นเพลงพบรักที่ปากน้ำโพนะครับสำหรับเพลงนี้เราจะมาเล่นคอร์ดง่ายนะครับเป็นกลุ่มของคอร์ด G นะครับคอร์ด B minor นะครับจับแบบไม่ต้องทาบก็ได้นะครับ คอร์ด E minor ครับคอร์ด D นะครับผม จะประมาณนี้แล้วก็คอร์ด B จับแบบนี้นะครับไม่ต้องทาบก็ได้นะครับ คอร์ด B นะครับผม สำหรับจังหวะการตีคอร์ดนะครับก็จะมีจังหวะครึ่งห้องแล้วก็เต็มห้องเช่นเดิมครับ ถ้าเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับเป็นจังหวะลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นจังหวะเต็มห้องก็จะเป็นจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไป พายขา ตรงนี้จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับเจ้าพระยาก็จะเป็นจังหวะลง ลงลงขึ้น ลง ลงลงขึ้น ลงลงขึ้น จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีจังหวะเต็มห้องก็จะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ก็ใช้แค่2จังหวะนะครับ สำหรับผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้นำแน่กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน